สวัสดีครับ กลับมาพบกับสาระรันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อี พี ที่แล้วครับ เราพูดถึงงานวิ่งหนึ่งในหกเมเจอร์มาราธอนระดับโลกอย่างลอนดอนมาราธอนนะครับ และพอถึงวันจริงครับ เราได้เห็นความยอดเยี่ยมของอาโมส คิปรูโตนะครับ elite จากค่าย Adidas ครับทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ โดยเฉพาะช่วงหลังครับที่เกาะกลุ่มกันไปประมาณ เจ็ดถึงแปด คนก่อน และก็เคนเนซ่าเบเคเล่เริ่มเริ่มหลุดไปนะครับช่วงท้ายเนี่ยเกาะมา หก คนครับ เขาเป็นหนึ่งใน หก คนที่ใส่ Adidas Adios Pro สาม คนเดียวท่ามกลางฝูง elite จาก Nike นะครับ เรียกว่ายอดเยี่ยมจริงๆ แล้วก็เข้าเส้นชัยไปด้วยเวลา สอง ชั่วโมง สี่ นาที สามสิบเก้า วินาทีนะครับ เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จจริงๆสำหรับค่าย Adidas นะครับ อี พี นี้ครับเราจะมาพูดถึงหนึ่งในหกเมเจอร์มาราธอนเหมือนเดิมครับ เพราะว่าช่วงนี้แข่งถี่เหลือเกิน เริ่มตั้งแต่เบอร์ลินมาราธอนมาลอนดอนมาราธอน และก็ CHICAGO MARATHON นะครับ มาฟังกันว่ามีประวัติความเป็นมายังไง ใครเป็นเจ้าของสถิติ และปีนี้มีใครที่น่าสนใจที่ลงแข่งขันกันบ้างนะครับ แต่ก่อนจะไปฟังครับเช่นเคยเลยครับ ไม่ว่าคุณจะฟังทาง Facebook Instagram YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราคนละที แล้วก็จะเป็นพระคุณมากครับ ถ้าคอมเมนต์ว่าคุณรู้สึกยังไงกับคลิปนี้นะครับ CHICAGO MARATHON เป็นหนึ่งในหกงานวิ่งเมเจอร์มาราธอนระดับโลกนะครับ และยังเป็นงานมาราธอนที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสี่ของโลกด้วย จัดทุกต้นเดือนตุลาคมที่รัฐอิลลินอยส์เมืองชิคาโก จัดครั้งแรกอย่างเป็นทางการเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ภายใต้ชื่อ Mayer Daily Marathon นะครับ ซึ่งตอนนั้นมีผู้เข้าแข่งขันกว่า สี่พันสองร้อย คน และมีผู้เข้าเส้นชัยไป สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนนะครับ ซึ่งถ้านับในอเมริกาเนี่ยก็เป็นรองแค่นิวยอร์กมาราธอนเท่านั้น และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ Beatrice Foods ครับได้กลายเป็นสปอนเซอร์รายแรกของ CHICAGO MARATHON ครับและในช่วงแรกเนี่ยแม้ว่าจะเป็นงานวิ่งที่มีแต่นักวิ่งสมัครเล่นซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ครับเขาก็มีเงินรางวัลมากพอที่จะดึงดูดนักวิ่งระดับโลกให้มาแข่งขันนะครับ และเป็นครั้งแรกที่ CHICAGO MARATHON มีสถิติสนามระดับ World Class โดยคุณเกรกเมเยอร์ครับทำเวลาไปได้ สอง ชั่วโมง สิบ นาที ห้าสิบเก้า วินาทีครับ มาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ครับ CHICAGO MARATHON ได้รับสถานะเป็นหนึ่งในมาราธอนที่สำคัญที่สุดในอเมริกานะครับและในปีต่อมาเบียทิสก็เพิ่มเงินรางวัลครับ เป็น สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งมากกว่านิวยอร์กมาราธอนถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์ด้วยกันนะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เป็นปีที่ CHICAGO MARATHON น่าตื่นเต้นที่สุดครับ เพราะว่านักวิ่งระดับโลกอย่างสตีฟโจนได้ทำลายสถิติของ CHICAGO MARATHON ด้วย ซึ่งห่างจากสถิติโลกเพียงแค่ สอง วินาทีเท่านั้น และยังมีป้าโจนครับ โจนเบอร์นวตซามูเอลสันครับ ที่ทุกวันนี้แกก็ยังสุดในรุ่นของแกอยู่นะครับและกลายเป็นแรงบันดาลใจให้นักวิ่งรุ่นใหม่ไปแล้ว พอมาในปี สองพันแปด ครับ ทาง CHICAGO MARATHON เนี่ยได้ Bank of America เป็น main sponsor นะครับ เลยเปลี่ยนชื่องานเป็น Bank of America Chicago Marathon จนถึงปัจจุบันครับ ร่วมๆ สิบสี่ ปีไปแล้วนะครับ ปัจจุบันการแข่งขัน CHICAGO MARATHON จำกัดนักวิ่งอยู่ที่ราวๆ สี่หมื่นห้าพัน คนนะครับ และต้องเป็นนักวิ่งที่ซับ หก ชั่วโมง สามสิบ นาทีเท่านั้น วันอาทิตย์ที่ เก้า ตุลานี้ครับ จะเป็นการแข่งขันครั้งที่ สี่สิบ สิบสี่ ครับ ความชันสะสมของที่นี่ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ เมตร ความลาดสะสม เจ็ดสิบสาม เมตรครับ ซึ่งใกล้เคียงกับเบอร์ลินมาราธอนและมีการทำลายสถิติโลกที่นี่ถึง ห้า ครั้งครับ route วิ่งเนี่ยจะเป็นการวน loop เดิมครับ คือเริ่มและจบที่แกลนด์พาร์คเหมือนเดิมนะครับ ส่วนสถิติสนามครับ ผู้ชายเนี่ยยังคงกระพันตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ครับ โดยคุณเดนิสเคมิโตครับ สอง ชั่วโมง สาม นาที สี่สิบห้า วินาทีครับ ผู้หญิงนี่น่าสนใจมากเพราะว่าปี สองพันสิบเก้า ครับ คุณบริจิตคอสเกครับ ได้ world record ที่นี่ สอง ชั่วโมง สิบสี่ นาที สี่ วินาทีครับ มากันที่ตัวเต็งฝ่ายชายครับ ที่มี พี บี เป็น sub สอง ชั่วโมง ห้า นาทีเท่านั้นนะครับ คนแรกครับ คุณเฮอร์พาซาเนกาซาจากเอธิโอเปียครับทำเวลาไป สอง ชั่วโมง สาม นาที สี่สิบ วินาทีที่ดูไบปี สองพันสิบเก้า นะครับ คนต่อมาเอธิโอเปียเหมือนเดิมครับ ดาวิดวอลเด้ครับ สอง ชั่วโมง สี่ นาที ยี่สิบเจ็ด วินาที เพิ่งทำปีที่แล้วที่รอตเทอร์ดัมครับ คนต่อมาแชมป์เก่าครับ เซฟูทูล่าครับ เอธิโอเปียเหมือนเดิม สอง ชั่วโมง สี่ นาที ยี่สิบเก้า วินาที ทำสถิตินี้เมื่อปีที่แล้วที่มิลานครับ คนที่สี่ครับ อัสราอับเดรามานครับทำที่เซบียาปีนี้เองครับ สอง ชั่วโมง สี่ นาที สี่สิบสาม วินาที ซึ่งเป็นคนเอธิโอเปียเหมือนกันครับ คนสุดท้ายครับ สตีเฟน คีซ่า ชาวอูกันดา สอง ชั่วโมง สี่ นาที สี่สิบแปด วินาที ทำที่ฮัมบูร์กปีนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเช่นเคยครับ Ari Running ครับ ได้เปิดให้ทายผลว่า elite ชายจากค่าย Adidas เนี่ยจะเข้าเป็นอันดับที่เท่าไหร่นะครับ ลองไปร่วมสนุกกันได้นะครับ มากันที่ตัวเต็งฝ่ายหญิงครับ Personal Best เรานับกันที่ sub สอง ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีครับ คนแรกครับ คุณรูทชิปเงติกนะครับ สอง ชั่วโมง สิบเจ็ด นาที แปด วินาที ชาวเคนยาคนนี้ทำสถิตินี้เมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ดูไบครับ คนต่อมาเคเลสตินเชฟเชเชียครับทำไว้ สอง ชั่วโมง ยี่สิบ นาที สิบ วินาทีครับ ที่กรุงโซลปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เขาเป็นชาวเคนยานะครับ คนต่อมาวิเวียนคิปลากัตนะครับ ชาวเคนยาเช่นเดียวกัน สอง ชั่วโมง ยี่สิบ นาที สิบแปด วินาทีครับทำสถิตินี้ไว้ปีนี้ที่มิลานนะครับ คนที่สี่ครับฮาเวนเฮลูเดเซ่นะครับสอง ชั่วโมง ยี่สิบ นาที สิบเก้า วินาทีครับ ชาวเอธิโอเปียคนนี้ทำสถิตินี้ไว้เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กรุงอัมสเตอร์ดัมนะครับ คนสุดท้ายครับเป็นชาวอเมริกาครับ และน่าจะเป็นขวัญใจของรายการนี้ครับ คุณเอมิลี่ซิสซันนะครับทำเวลาไป สอง ชั่วโมง ยี่สิบสาม นาที แปด วินาทีครับทำไว้ที่ลอนดอนปี สองพันสิบเก้า ครับ ตารางแข่งขัน CHICAGO MARATHON ปีนี้ครับ จะเริ่มด้วยมาราธอนวีลแชร์ผู้ชายก่อน และต่อด้วยมาราธอนวีลแชร์ผู้หญิงนะครับ มาราธอน hand cycle และการวิ่งมาราธอนจริงๆ wave แรกเนี่ยจะปล่อยตัวราวๆ หกโมงครึ่งเป็นตอนเย็นตามเวลาประเทศไทยนะครับ คนที่อยู่ใน wave แรกเนี่ยก็จะเป็นทั้งพวก elite ทั้งหลายแหล่รวมถึงคนที่ qualify วิ่งมาราธอนต่ำกว่า สาม ชั่วโมง สี่สิบ นาทีนะครับ wave สองครับจะเป็นสำหรับคนที่ qualify วิ่งมาราธอนต่ำกว่า สี่ ชั่วโมง สามสิบ นาทีนะครับ อันนี้ปล่อยตัวทุ่มหนึ่ง ส่วน wave สามเนี่ยปล่อยตัวทุ่ม สามสิบห้า นาทีตามเวลาประเทศไทย จะเป็น wave ของคนที่ qualify วิ่งมาราธอน สี่ ชั่วโมง สามสิบ นาทีขึ้นไปนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้ก็มีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆสำหรับ Chicago Marathon ประวัติเล็กๆน้อยๆข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับใครที่ชื่นชอบก็คอมเมนต์บอกได้หรือว่าใครที่อยากให้ปรับปรุงแก้ไขตรงไหนก็คุยกันได้เหมือนเดิมเลยครับแล้วก็วันอาทิตย์ครับ หกโมงครึ่งตอนเย็นนะครับมาลุ้นกันแล้วก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกับกิจกรรมที่ทาง Ari Running เขาจัดไว้นะครับก่อนจะลากันไปครับฝากทุกๆช่องทางเช่นเคยเลยครับไม่ว่าคุณจะฟัง Facebook Instagram YouTube ครับกดไลค์กดแชร์คนละทีเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ